สวัสดีครับพบกับผมหงแดงชี้มวยเด็ด ChiMuayDed ในวันนี้เป็นเรื่องราวของมวยไทยเจ็ดสีอาทิตย์ที่ สิบ พฤศจิกายนน่าสนใจมากๆวันนี้มาพร้อมนะอาวุธที่ใช้ประกอบการต่อสู้นักมวยแต่ละคนมีดีมีเด็ดตรงไหนเดี๋ยวหงแดงจะวิเคราะห์ให้ฟังมาที่คู่หนึ่งเลยนะครับคู่หนึ่งนี่น่าสนใจมากไกรทองพียูผ้าใบเจอกับพรนำโชคสภูมิพัฒน์ร้อยยี่สิบเอ็ดทั้งคู่นะเป็นนักสู้จากแดนใต้ไกรทองเนี่ย เป็นนักสู้จากสุราษฎร์ธานีส่วนพรนำโชค จากนครศรีธรรมราช ขวาด้วยกันทั้งคู่นะไกรทองนี่มีแข้งขวาหมัดขวาศอกคมในเหนียวแน่นขณะที่พรนำโชคเนี่ยสรีระรูปร่างดีแข้งขวาหมัดขวาในเหนียวแน่นเหมือนกันนี่คือคู่หนึ่งของมวยไทยเจ็ดสีอาทิตย์ที่ สิบ พฤศจิกามาที่คู่สองคู่สองขอบอกว่าไม่ธรรมดาหนึ่งสยามสอเดชพันธ์วันนี้ปะทะแก้วนาคาอบจนครพนมโอ้โหสามฟอร์มล่าสุด สุดแจ่ม หนึ่งสยามเนี่ยเป็นมวยซ้ายนะซ้อมอยู่สอเดชพันธ์ทีเด็ดเขาที่เข่าวงในวงนอกนี่มีแข้งซ้ายหมัดซ้ายส่วนวงในถือว่าเป็นทีเด็ดขณะที่แก้วนาคาอบจนครพนมเนี่ยธรรมดาที่ไหนนักชกเหรียญทองกีฬาแห่งชาติศรีสะเกษเกมเป็นมวยจังหวะฝีมือนะมวยขวาแข้งขวาจัดจ้านล่าสุดนี่เตะก้านคอน็อกคู่ต่อสู้ขณะที่หมัดคู่ต่อสู้โดนไม่ได้นะเป็นหลับเป็นหล่นนี่คือคู่สองส่วนคู่สามน่าสนใจมากๆเป็นการ return กลับมาเจอกันอีกครั้งหนึ่งของคู่โหดนะเพชรมงคลสวนกีฬาห้วยต้มวันนี้ปะทะเอกลักษณ์สอสมานกาเมียนคู่นี้เคยชกกันมาที่มวยรอบนะวันนั้นชกกันในรอบรองโอ้โหขอบอกว่าเพชรมงคลเนี่ยออกนำไปก่อนแต่ยกสี่พลาดโดนศอกของเอกลักษณ์นะเอียงสุดท้ายแพ้รอบรองเอกลักษณ์ผ่านเข้าชิงแล้วก็ได้เป็นแชมป์มวยรอบปูนเสือวันนี้มาชกเป็นรองคู่เอกมวยไทยเจ็ดสีขอบอกว่าน่าสนใจมากๆส่วนคู่เอกแม่ประคุณเอ้ยวันนี้เป็นการเจอกันของนักสู้เซาะกราวนะจากบุรีรัมย์แชมป์หนึ่งร้อยสิบสองปอนด์ช่องเจ็ด เพชรฤทธิ์พอหอมกลิ่นนะนี่แชมป์จากบุรีรัมย์ขณะที่คู่ต่อสู้เป็นจอมดีเดือดจากแดนใต้นะสุราษฎร์ธานีสิงห์ดำยุทธสุราษฎร์ เพชรฤทธิ์เนี่ยซ้อมอยู่ พี เค ขณะที่สิงห์ดำซ้อมอยู่เจตฟูเฟื่องสุราษฎร์วันนี้เข่าในครบเครื่องเป็นมวยขวาแชมป์ปะทะจังหวะฝีมือครบเครื่องมวยซ้ายใครจะเป็นแชมป์หนึ่งร้อยสิบสองปอนด์ช่องเจ็ดสีอาทิตย์ที่สิบพฤศจิกายนรู้กันชอบกด subscribe กดติดตามกดไลค์กดแชร์หรือต้องการดูเต็ม steam เต็มพิกัดก็ต้องดูที่บทวิเคราะห์มวยไทยเจ็ดสีช่องหงแดงสุรินทร์วันนี้เวลาหมดหมดเวลาขอลาไปก่อนสวัสดีครับ